สวัสดีครับ
ดีครับคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ สมเด็จพระนเรศวรใช่ไหมครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนาะ
ค่ะ
ครับ
นะครับยังจำได้อยู่เนาะท่านเป็นคน กอบกู้เอกราชเนาะให้กับชาตินะครับให้กับอยุธยา นะครับแต่ก็ ต้องแลกอะไรหลายๆอย่างเนาะเพราะว่า มันก็คือสิ่งที่ พอเปิดแป๊บเดียวเนี่ยไม่เรียกว่าเปิดแล้วเนาะเปิดแล้วไม่เห็นหน้าเนาะ
อ๋อครู มันก็เปิดเหมือนกันว่า
ไม่ ไป ตีความหมายผิดนะจ๊ะ นั่นแหละต้องเปิดทั้งข้าง
โอ้ตายแล้วเปิดกำลังได้ไหมครู
เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อครองราชย์แล้วเขาเรียกว่า มีภารกิจอันใหญ่โตหนักหนาขนาดนี้นะด้วยความที่ต้องรบตลอดเลยนะครับก็ทำให้พระองค์ก็เหนื่อยล้าเนาะใครจะไม่เหนื่อยเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจเหนื่อยไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น การที่เป็นกษัตริย์ที่เก่งนะไม่ใช่ว่าจะเก่งแต่เรื่องการรบอย่างเดียวนะการปกครองการที่จะต้องดูแลประชาชนนะให้อยู่ดีมีความสุขนะอยู่ก็อยู่ ไม่อดไม่อยากนะครับมันก็ยากจริงๆนะเพราะฉะนั้นนะในรัชกาลของพระองค์นะครับนั้นท่านก็พยายามที่จะดูแลทุกๆอย่างเนาะ ในเรื่องของ การดูแลราษฎรนะครับแต่ก็นะเต็มที่ของพระองค์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อ สิ้นรัชกาลของพระองค์นะครับพระองค์ก็ได้ฝากฝังให้กับน้องผู้เป็นน้องเนาะก็คือสมเด็จ พระเอกาทศรถนะครับในการดูแลบ้านเมืองต่อไปนะครับทีนี้เรามาดูซิว่าในยุคของสมเด็จพระเอกาทศรถนะครับ จะเป็นยังไงนะครับจะแตกต่างกับในยุคของสมเด็จพระนเรศวรหรือเปล่า อันนี้เป็น รูปปั้นนะครับเป็นอนุสาวรีย์นะครับสมเด็จพระเอกา นะท่านก็เป็นน้องชายเนาะสมเด็จในสมเด็จพระนเรศวรนะครับ สมเด็จพระเอกาทศรถนะ หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่3นะพระนามเดิมพระองค์ขาวนะนักเรียนจำได้เนาะที่เคยพูดไปว่าคนหนึ่งดำ คนหนึ่งขาวนะครับ นะเพราะฉะนั้นแสดงว่า พระเอกาเนี่ยมีผิวพรรณขาวนะครับมีผิวพรรณที่ไม่คล้ำเหมือนพระนเรศวร เป็นโอรสเช่นเดียวกันในสมเด็จ พระมหาธรรมราชาธิราชนะครับกับพระวิสุทธิกษัตรีนะครองราชย์ประมาณปี 2148 ถึง 2153 นะก็ไม่นานนะครับในรัชสมัยของพระองค์นั้นบ้านเมืองมีความสงบสุขดีนะครับเพราะว่าเป็นผลจากการที่สมเด็จพระนเรศวรนั้น นะได้สร้างความเป็นปึกแผ่นมั่นคงไว้ให้ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็เป็นที่เกรงขามเกรงกลัวแก่บ้านประเทศอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงนะครับแล้วชาวต่างชาติก็เข้ามาเป็นที่พึ่งนะเข้ามาอาศัยอยู่เยอะเลยนะครับทำให้มีหลายเชื้อชาตินะครับมีการเจริญสัมพันธไมตรีช่วงนั้นบ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรือง ในทุกๆด้านนะครับ ทีนี้ ในด้านของครอบครัวนะครับพระเอกาทศรถมีโอรสที่ประสูติแก่พระอัครมเหสีสององค์ นะครับก็คือเจ้าฟ้าสุทัศน์กับเจ้าฟ้าศรีเสาวภาคนะและยังมีราชโอรสที่ประสูติแต่สนมอีกสองพระองค์คือพระอินทราชาพระเจ้าทรงธรรมและพระศรีสินนะครับพูดง่ายๆ มีลูกชายถึง4คนเลยนะครับ ไม่น้อยเลยนะ อันนี้เป็นภาพวัดพระศรีสรรเพชญนะครับเป็นวัดที่ เป็นวัดเก่าเนาะเป็นวัดเก่านะครับถ้ายังอยู่นี่คงจะสวยงามมาก นะครับเป็นวัดที่ เป็นที่ประกอบ ราชพิธีเนาะสำคัญของบ้านเมือง นะครับ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิก็คือ
ก็มันโดนตีแตกมั้ง
เถ้ากระดูก
มัน
ก็ที่เป็นแบบนี้ก็คือในช่วงที่เราเสียกรุงครั้งที่สองนักเรียนเดี๋ยวเรา
จะดูเป็น
ไปดูในช่วงนั้นน่ะนักเรียนก็จะได้ทราบเลยว่า
มันโดน
เขา
ที่มัน
เผา
ใช้อะไรตีอะครับครู
การตีก็คือการทำสงคราม นะครับ
ลบไหม
ก็คือการรบนั่นแหละ
แล้วทำไมมันพังอะครับใช้ปืนยิงเหรอครับ
เขาเผาครับ
ใช้ไฟเผา เขาใช้ไฟเผา
เขาใช้ไฟเผา
มันเป็นดินแล้วมัน เป็นดินแล้วมันไหม้ได้ไงครับ
ก็มันผ่านมาตั้งหลายละกี่ร้อยปีแล้วว่ามันก็เก่าแก่ตามกาลเวลา
อ๋อเกิดการผุพังว่างั้นเหรอ
ใช่
เออ
ส่วนหนึ่งก็คือมันผุพังด้วยนะครับ ถูกต้องนะครับนั่นแหละนะดูไหมเขาบอกว่าทำไมดูเขาเป็นวัดนะการที่มีวัดก็คือมัน วัดเนี่ยดูง่ายๆเลยวัดจะมีเจดีย์ ใช่ไหมครับมีเจดีย์มีโบสถ์นะครับนั่นนะคือเป็นสัญลักษณ์ของวัดเลย นะครับ จะต่างกับวังเนาะวังจะเป็นยังไง
วังจะใหญ่กว่า
วังจะมีพื้นที่ใหญ่กว่าแล้วมันก็แสดงให้เห็นว่ามันจะเป็นหลังคาใช่ไหมมันจะเป็นที่กว้างๆนะครับแต่โบสถ์เนี่ยกับเจดีย์เนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับเพราะนั้น วัด
ถ้าเป็นวังนี่เล่นได้ทั้งวันเลยอะ
ใช่ถ้าวังนี่คือความสวยงามต้องมากกว่าอยู่แล้ว ทีนี้มาดูกษัตริย์ลำดับต่อไปเนาะพระศรีเสาวภาคนะครับลำดับที่20ก็ ถือว่าเป็นกษัตริย์ ลำดับที่20นะครับ อีกชื่อหนึ่งก็คือสมเด็จพระสรรเพชญที่4นะครับเป็นโอรสของพระเอกานะครับเป็นอนุชาเป็นน้องของเจ้าฟ้าสุทัศน์นะทำไมเจ้าฟ้าสุทัศน์จึงไม่ได้ ปกครองนะครับเขาก็อ้างอิงมาจากประวัติศาสตร์ว่าเจ้าฟ้าสุทัศน์นั้น ครั้งที่เคยเป็นพระมหาอุปราชเนาะได้เสวยยาพิษจนสิ้นพระชนม์ นะ ก็คือฆ่าตัวตายนะครับสาเหตุที่ฆ่าตัวตายเพราะอะไร อยากรู้ไหมอยากรู้ไปเปิดตำราเพิ่มนะครับขี่เข้าไปเลยเจ้าฟ้าสุทัศน์ <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นเจ้าฟ้าสุทัศน์นะครับไม่ได้ขึ้นครองราชย์หน้าที่ได้ตกเป็นของหน้าที่ของน้องนะก็คือสมเด็จพระศรีสวภาคนะครับเป็นผู้ครองราชย์ต่อนะแต่ด้วยความที่ <coughs> ก็มีลูกตั้ง4คนน่ะนักเรียนนึกถึงนะในความเป็นจริงเนาะแต่เป็นลูกที่เกิดกับมเหสีบ้างพระสนมบ้างนะครับนักเรียนคิดว่า เขาจะแย่งกันไหมล่ะ นะครับเพราะนั้น
เขาต้องแย่งกันแน่เลย
เขาแย่งกันเพราะเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็สามารถที่จะเป็นกษัตริย์ได้เหมือนกันอ่ะทำไมไม่เลือกเขาอ่ะนะครับเพราะนั้นพระศรีสวภาคนี่ ลำบากเลยนะครับเพราะว่าท่านครองได้เพียงแค่1 ปีกับ2 เดือนนะพระอินทราชาผู้เป็นโอรสที่เกิดจากสนมเนี่ย นะครับมาชิงราชสมบัติแล้วก็จับพระองค์สำเร็จโทษสำเร็จโทษนักเรียนก็รู้อยู่นะว่าคืออะไร
ค่ะ รู้ค่ะ
ประหารครับก็คือฆ่านั่นแหละนะเพราะนั้นกษัตริย์เนี่ยเขามีการครองราชย์ก็ต่อเมื่อ กษัตริย์เก่าต้องสิ้นเท่านั้นนะครับไม่สิ้นก็คือต้องสละราชสมบัตินะเพราะนั้นถ้าพระศรีสวภาคยังอยู่พระอินทราชาก็จะขึ้นครองราชย์ไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องจับฆ่านั่นเองนะครับ นะนี่ก็คือ สิ่งที่ <coughs> ถามว่าสิ่งที่โหดร้ายเหมือนกันเนาะเป็นญาติกันเป็นพี่น้องกันแท้ๆ แต่เพื่ออำนาจและ อะไรสมบัตินะก็ต้องห้ำหั่นกันนิดนึง นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะให้ไปดูคลิปอย่างละเอียด นะครับไปดูอย่างละเอียดเลยว่า พระศรีเสาวภาคนะครับ หรือเจ้าฟ้าสุทัศน์เนี่ยนะ ถูกลอบปลงพระชนหรือว่าเสวยยาพิษเองนะครับเดี๋ยวจะมีคนอธิบายให้นะครับแล้วก็ในส่วนของพระเอกาทศรถเนี่ย ชนวนของสาเหตุที่มีลูกตั้ง4คนเนี่ย มีลูกเยอะนะครับมี มเหสีก็2แล้วนะครับสนมอีกนะครับ เป็นชนวนสำคัญไหมที่ทำให้นะครับ
ลำพังมีเมียเยอะเมียก็ตีกันตายพอดีอันนี้มีลูกเยอะก็จะฆ่า
ที่ ทำเป็นสาเหตุ หรือเปล่านะครับนั่นแหละคือสาเหตุอะไรกันแน่ที่มีการแข่งแย่ง นะแข่งแย่งสมบัติกัน นะครับ งั้นเดี๋ยว ไปดูอีกนิดนึงนะครับ